พาชม การย่างปลาช่อนเพื่อความรู้และความบันเทิงสูตรจากพ่อใหญ่ มาดูวิธีการทำครับ กด วันนี้เราจะมาทำปลาย่างครับ ปลาย่างลมควนปลาช่อนครับวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกถุงครับ ถุงละร้อย บางถุง ปลาช่อนครับเราจะมาทำปลาย่างปลาย่างลมควน สูตรพ่อใหญ่ เมื่อได้ปลามาแล้วเราจะทำการล้างครับล้างสะอาดแล้วก็
เบ็ดอย่าลืมเอาเบ็ดออกนะมีเบ็ดทุก ตัวนะเอาเบ็ดมานี่
ล้างแล้วเราจะคั่วเกล็ดมันออก แล้วก็มาทำการตากนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เจ็ดเจ็ดถุง ถุงละร้อยครับ อุปกรณ์การคั่วเกล็ด
โอ้ยโอ้ยลืมจน
มันถ้าจะตายป่ะไง
วันนี้
มันตายครับ เดี๋ยวมันดิ้น
นั่นว่าจะล่าง
ต้องทำการล้างก่อนครับ ตอนแรกเราก็ตัดคีบก่อนนะครับ ตัดคีบหาง
ใหญ่ตัดคีบ วิธีการบอก
วิธีการครับ
การทำปลาช่อน ปลาที่มีเกล็ด
สูตรพ่อใหญ่ครับ
ชนิด
ปลาคอปลาช่อน
ปลามีกลิ่นชนิดหนึ่ง
ตัดคีบออกก่อนคีบบนคีบล่างนะคีบหาง
เฮ้ยจริงเอาป่าเนี่ยป่าอีเลยป่าที่ไหน
เราเห็นอยู่อ้าว
ก็ตายเลย มันก็เอาทุ่มมันมา
น้อยหมด
มันไม่เบียดเลยนะ
เบ็ดมีทุกกันเลยมันตัด
ไม่เชื่อนะ ก็ตัดเอาอาศัยความเร็วเนาะ
แต่ว่ามึงเบ็ดเลยนี่พุ่งมันนั่นเดียว
ในละขั้วกระยานน้ำเบ็ดนี่แหละ
ย่านเบ็ดปัดลง
เอ
ขาขารถ
อย่านมันปัด
หารถมันเดี๋ยวเนาะ
ป้าพญายเจ้าคือเฮ็ดคักเด้
แล้ว
ของพญายคนลำบากมันตัวใหญ่
เอาเอาตัวใหญ่ก่อนไง ตัวน้อยไม่ใช่ดังกัน
ว่าเราสิเฮ็ดไว้บ่เจ้าสิเลือกไว้
ของเจ้าคือตัวหน่อยพญาย
มีหลายมีหลายชุด
ขาย
มกขายให้ญี่ปุ่นมกขาย
เริ่มตัดชีพก่อนครับ
อย่าหมกขายนะพญาย
เราจะย่างย่าง ย่างมากินเราสต๊อกเนาะ
บ่ได้อยากก็เอา
เออไม่ได้อยากเอามากิน
ไปธุระจะมาไปธุระเด้อ เด็กมาธุระหลาย
<laughs> วิธีการของเราคือตัดคีบตัดหาง
ไอ้จนบ่มีคนปากนั่น
ยัง
วัดคนขาไปซื้อเขาบ่ได้เฮ็ดหยังกับไห้
อืม
ไห้ลงก็บ่เป็น
ก็ว่ามา
แม่ลากมาข้างนอกเขาสิเอาไม้เขียนหอมฟาดมันเศร้า เขาปากเขาขาเขาไม่ได้เป็นหยังมันเป็นหยังไม่ถือหัวใจก็ถือใจคือเอาเองเนาะ
เขาเลยนอนกับหัวขวัญมัน มันหายมาอ้าวเงินเนี่ยจะบาท
มันคือจังใส่ได้เบ็ดใส่
มีเขียดที่มือวะ
เนี่ยเขียดจมูกมันสิไปหาใส่
ต่อมาเรามาทำการคั่วเกล็ดครับ
เพิ่นมาด้วงตัว ด้วงอิหยังด้วงต้นไม้หรือด้วงอิหยัง
อ๋อด้วงบ่
แล้วว่าเออ
อ๋อ
ตาจ้า
ไอ้ด้วงตัวละไอ้
ไอ้ทำไมมันดังแก๊กแก๊ก
ตัวละสองบาทว่าซั่น
อืม
เปลี่ยนแล้วแต่ตรงเนี้ยมันดังแก๊ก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 อ่ะ
เราทำการคั่วเกล็ดก่อนนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรมันนะ
เริ่มคั่วจากหางก่อนแล้วมามาสันหลังมัน
ทำไมมันดังแก๊กแก๊กแก๊ก มันติดอะไรหรือเปล่า
อ่าใครดูไปแล้วก็จดจำเอาไปเป็นความรู้ครับ
ลิ้นหมา ว่าไง เขาเจ้าเอาแม่งลิ้นหมาใส่ติดดีเนาะแม่งลิ้นหมาแม่ง
เช้ามันไม่ได้ดังกลางวันมันไม่ได้ดังเหมือนมันมีอะไรติดอ่ะ
ปิงปิงบกไหม
เพิ่นว่าด้วงอิหยังด้วงไม้นะแล้วว่า
น้อยจัง เออด้วงไม้อันนึงก็แค่ดี
แล้วว่า
อันนี้แม่งลิ้นหมาเนี่ย
ตัวละสองบาทตัวหนึงเอามาตัดครึ่งมาซั่น
งับลงใช่
ได้สองชั้น
ต้องงับลงแล้วมันไม่ลงอ่ะ
เขาเจ้าไปซื้อ
อะไรสักอย่าง
โลละประมาณสามสี่ร้อยอยู่ด้วงไม้
เออ
แล้วว่าตัว
ด้วงบักข้าวด้วงอิหยัง
มันมันกินดีบ่
เออมันกินดีแล้วมันก็หยาบ
ตัวละสองบาท
เขาเลี้ยงไว้โดยเฉพาะคนเลี้ยงไว้ให้คนซื้อเป็นเนื้อ
เขาไปขุดเอาเนื้อมอง
เออไอ้ว่างั้น
มองมา
หมอนั่นถามอาเบสโอ้ยหมอเอาเบสไว้บอกหมอว่าเอาเบส
หนูว่าใช่นี่แหละมัน นี้
ไอ้
ไปเปลี่ยนไปอะไร
บอกไอ้ ขอเจ้าเก็บไว้กันไอ้ พศ เห็นไอ้ไอ้หมอนั่นเห็นว่าเอาเบสอะไรให้ได้แล้วว่าซั่น
อยู่ใส่วิ่งหนึ่งด้วยการท้องเก่าแล้วนี่ใช่แล้ว
ของพ่อใหญ่สิบ่ได้หลายอันอยู่บ่เบ็ดอ่ะ ไม่มียี่สิบอันมั้งบ่
ตายแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่งเหลือ
เปลี่ยนท่านแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
แล้วที่ยักไปให้จ้า
ตอนนี้ ไอหมูตัวนี้แน่เลยหนูว่างั้นมันต้อง
ไปใส่ นี่ ยี่สิบสามสิบอันนี้ มัดทิมรถได้ของเล่นยังไม่ไม่ โอ้ยเคยหมดทุกวัน เราเรื่องว่ามันตายเราเลี้ยงไม่หมดเลย
ใกล้เสร็จแล้วครับคั่วเกล็ด
นี่นะบนไฟอยู่นี่เนี่ย เอาไปส่งงานผัดผิว เขาให้ไปส่งงานผัดผิว
เริ่มคั่วจากหางก่อนครับ
นี่ไม่ใช่นะ ไฟไปส่งไว้
ว่าจะย่างให้เข้มแข็ง
เอาจะถาม
ส่งด้วย
มันเนี่ยคนใหญ่น่ะเขาไปลงของขวาง เป็นบุคคลที่ สูงวัย เป็นบุคคลที่สูงวัย
การทำปลาต้องใช้ความอดทนมากนะครับ กว่าจะเสร็จกว่าจะนะ กว่าเราจะมาย่าง เริ่มจากหลังแล้วมาใต้ท้องแล้วก็มาปาก มัน มาขูดที่หัว ตัวสุดท้ายแล้วครับ เริ่มจากหาง
หมู่บ้าน หมู่บ้านหนูหน้าหมู่บ้านอันนั้นก็ ทางธนาอันนั้นเขาจะท่องสาม ทางนั้น ทางอนามัยนะช่วยทางไม่ ช่วยจากอนามัยไปหน่อยนึง
ตัวใหญ่ก็ค่อนข้างทำยากนิดนึงครับ ขูดหัวขูดหัวออกขูดหัว ใช้มีดปาดไปถึงหางมันนะไป
น้ำตลาดมันละแพงเนาะ
จากนั้นเราก็ทำการแบะหัวครับ
ลูกๆไปหากินมันถูกเลย
ใช้ค้อนตี แล้วก็เอาไส้มันออกครับ เอาไส้เอาดีมันออก ระวังเบ็ดด้วยครับ โอ้เบ็ดก็เลอะเลย
ตอนไหนจะทำอะไรทำปลาย่างเหรอ
ทำปลาย่างไส้ออกครับไว้
โอ
ส่วน้ไส้เราไว้จะไม่หมกครับ
ทำปลาย่างปลานึ่ง
เรียบร้อยเป็นแล้วหนึ่งตัว
ทำปลานึ่งปลาย่าง ไปซะ
เริ่ม ไม่เสียบ เสียบแล้วก็กรีดลงไปครับกรีดลงไป ข่อยเพิ่งหูจักได้ปัญญาบาเฮ็ดวิธี ข่อยเพิ่งหูจักได้มาเฮ็ดวิธี
ยาปลาอยู่บอกว่า
แล้วมีดปลายแบบกรีดตรงกลางหลังมั้งแล้วก็สุดทางเลยครับ
นี่จังไหน ต้มต้มน้ำร้อนๆ
เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับ
ต้มต้มน้ำร้อนๆอากาศเย็นหน้าหนาวต้มร้อนๆ
ต่อมาแล้วก็ มาเบะหัวมัน จะใช้ไม้ตีเบาๆ
ยังไม่ได้
ที่แม่เอาปลาสนใจ
โทรศัพท์หนูสายมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอกสายมันเข้า
อันนี้มีเบ็ดไหมครับ เบ็ดน่าจะมีเหมือนกันเราเบ็ด โอ้ดงเบลอครับ ไส้ใหญ่มากครับโอ้อยากกิน <laughs> อยากกินไส้
พุงปลาตัว
เออ <laughs> พุงปลา ตัวเบลอโอ้โหสุดยอดครับ ครับ
เอาไทยเอาต้นปลา
ทำเสร็จแล้วต่อไป ทำการล้างนะครับ โอ้มีแต่ตัวงามครับได้กี่ตัวพ่อใหญ่เนี่ย
อยากจักโลผมก็บ่นับเบิ่ง
ประมาณยี่สิบตัวครับ
โอ้ย่างกินอุตลุดเลย
ย่างกินเป็นได้เป็นเดือนนะครับ
ทำปลาย่างแล้วกัน
ทำปลาย่างปลาช่อนย่าง
ทำปลาย่างครับ
จะทำปลาย่าง
ปลาลมควัน
โอ้หอนน้ำแม่
หอนน้ำเมีย
เอ้ย
ปล่อยยังไงกับบ่ฟังไปเซเว่นบ่ไปว่าซั่นค่ะ
เมื่อคืนก็ให้จังโดนนี่
เออจะสร้างค่ะ
แม่เลิกงานมากไม่ให้
แก่อีหลีเลย
มีการแจกข้าว
ทำการล้างครับล้างให้สะอาดแล้วก็เราจะย่างครับ
ธรรมดายายเอ้ย
ปลาช่อนที่ล้างเสร็จแล้วเราก็ เตรียมที่จะย่างครับย่างลมควัน สวยงามมากครับ
หามาตะบ้านบ่
ปลาตลาดนี่แหละครับปลาเขามาขาย ไปเราทำ
นี่ก็ได้ เดี๋ยวพ่อ
เราไม่เน้นความนั้นเท่าไหร่ครับเรา ใส่
บ่ได้ว่ามันจุได้มาตรฐานมันยังถาวร
อืม เราทำกินเองไม่ได้ให้สวยงามมากเท่าไหร่ครับ เน้นความเรียบง่าย กับข้างครับ หอน
เป็นก้อนคนที่ให้เป็นที่เขาปวด ว่าจะปวด ว่าเลยฮะ เป็นห้อง เป็นห้อง เป็นของมันหา เป็นห้องปวด เป็นพวกความเป็น หลายเดือนแล้ว
ตายไปเลยค่ะ
หลังนี้แสดงว่ามันไม่ได้มาดูแลคนเขา
ทั้งหัวเลย
เดี๋ยวน้องไม่เจ้าเรา
เอาเข้าไป
น้องไม่ไม่ขายถ้าเจ้า เจ้าก็ต้องปวดขาปวดเอวปวดนั้นเจ้ารับผิดชอบ
เออคนกินแตะน้ำใหม่คนปวดขา เราบ้างแขนละ เราบ้างแขนหน่อยดิล่ะเราขายน้ำใหม่คนปวดขาเราก็ได้มานวดอีก
เป็นตุ๊ดนั่นน่ะเก่งหลาย
เมื่อย่างเสร็จแล้วเราจะทำการตากแดดครับ ตากแดดให้แห้งจนพอใจ
มันได้บอกว่า
หอมมากครับตอนนี้ ย่างเกือบสุกหอม
โอ้ย กล้องถ่ายถ่ายใกล้แค่
เมื่อย่างเสร็จแล้วเราจะทำการตากแดดครับ